ขอเชิญเข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ยกราศีกับหลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสวัดพุทธรัตนารามในวันเสาร์ที่ห้าเมษายนพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสาร์ห้าณวัดนครธรรมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วรอบเช้าหนึ่งร้อยห้าสิบคิวรอบบ่ายหนึ่งร้อยห้าสิบคิวรับจำนวนจำกัดค่าครูสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทรับกระบองท้าวเวสเพื่อนำไปบูชาติดตัวป้องกันคุณไสยกระบองท้าวเวสนี้มีให้สำหรับคนที่จองคิวเข้าร่วมพิธีเท่านั้น สนใจติดต่อจองคิวได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง แปด คุณมัตติกา ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สอง แปด เก้า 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 คุณวุฒิชัย ศูนย์ แปด หก แปด สาม เก้า สอง เก้า สอง สาม คุณธนาวุฒิ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า สาม หก หก หนึ่ง หก คุณโจ้ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สอง หก สอง หก ศูนย์ เก้า คุณโรจน์ ห้า เมษายนนี้เข้าร่วมพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา ยกราศีกับหลวงพ่อแฉล้มอภิลาโสวัดพุทธรัตนารามณวัดนครธรรมอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้ว